อันนี้ตรัสที่แคว้นวัชชี ที่พันธคาม ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอด ธรรมะสี่ประการ เราและเธอทั้งหลาย จึงเที่ยวเร่ร่อน ไปตลอด กาลยาวนานอย่างนี้ ธรรมะสี่ประการ อะไรบ้าง หนึ่ง เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอด อริยศีล เราและเธอทั้งหลาย จึงเที่ยวเร่ร่อน ไปตลอดกาลยาวนานอย่างนี้ สอง เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสมาธิ เราและเธอทั้งหลาย จึงเที่ยวเร่ร่อน ไปตลอดกาลยาวนานอย่างนี้ สาม เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอด อริยปัญญา เราและเธอทั้งหลาย จึงเที่ยวเร่ร่อนไปตลอดกาลยาวนานอย่างนี้ สี่ เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยวิมุตติ เราและเธอทั้งหลายจึงเที่ยวเร่ร่อนไปตลอดกาลยาวนานอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย เราได้รู้แจ้งแทงตลอดอริยศีล เราได้รู้แจ้งแทงตลอดอริยสมาธิ เราได้รู้แจ้งแทงตลอด อริยปัญญา เราได้รู้แจ้งแทงตลอด อริยวิมุตติ เราถอนภวตัณหาได้แล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก นี่ก็ เป็นสำนวนของมหาจุฬานะ ของฉบับหลวงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะคล้ายๆกันนะ แต่ถ้าดูบาลีแล้วเหมือนว่า ฉบับหลวงเหมือนจะย่อมา ส่วน ของมหาจุฬาจะ เรียงตามบาลี ได้เต็มกว่านะ ของฉบับหลวงจะบอกว่าภิกขุทั้งหลาย ทั้งเราและท่านทั้งหลายได้แล่นไปแล้วได้ท่องเที่ยวไปแล้วสิ้นกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่รู้แจ้งไม่แทงตลอดซึ่งธรรมะสี่ประการธรรมะสี่ประการเป็นไฉน คือศีลที่เป็นอริยะ หนึ่งสมาธิที่เป็นอริยะหนึ่ง ปัญญาที่เป็นอริยะหนึ่งวิมุตติที่เป็นอริยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบัดนี้ศีลที่เป็นอริยะ สมาธิที่เป็นอริยะปัญญาที่เป็นอริยะ และวิมุตติที่เป็นอริยะอันเราและท่านทั้งหลายได้ตรัสรู้ได้แทงตลอดแล้ว ถอนตัณหาในภพขึ้นได้แล้วตัณหาอันนำไปสู่ภพสิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่ได้มีอีกต่อไป ถ้าเราดู เดิมพระองค์จะตรัสเรื่องของอริยสัจสี่ใช่ไหมอ่า เพราะไม่รู้ซึ่งอริยสัจสี่เนี่ยเราก็เลยต้องแล่นไปท่องเที่ยวไป อันนี้พระองค์ก็ปรับมาเป็นอะไรเรื่องของ ศีล แต่ต้องเป็นศีลที่เป็นอริยะ ดังนั้นมันก็จะไปเข้ากับเรื่องของศีลปตปรามาส ดังนั้นถ้าศีลปตะคือศีลพรตเนี่ย ปรามาสปรามาสเนี่ยก็คือความลูบคลำความ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจคือไม่เข้ากรอบของศีลห้านะ ที่เป็นคุณธรรมของโสดาบัน นะอริยบุคคลขั้นต้น ดังนั้นการประพฤติทางกายทางวาจา ในแบบสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ย ที่พระองค์เรียกว่าวัตโกตุหละมงคล มงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เราอื่น นะ จึงไม่เป็นศีลที่เป็นอริยะ ดังนั้นถ้าเราไม่รู้จักศีลอันเป็นอริยะ คือตัวศีลห้า เราก็จะหลุดพ้นไม่ได้ นะ วิปฏิสารมันจะเกิดขึ้นการฆ่ายังมีอยู่ การขโมยยังมีอยู่การประพฤติผิดในกามการพูดโกหกการดื่มสุรายาเมานะ ซึ่งมันทำให้เกิดความเดือดร้อนใจ ดังนั้นศีลนั้นเป็นอริยะ นี่ก็เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ไม่แทงตลอดซึ่งอริยสมาธิ สมาธิก็ทำกันได้ทั้งนั้น แต่สมาธิที่เป็นอริยะนั้นเป็นอย่างไร นะ มุมหนึ่งก็คือ <coughs> การประพฤติมรรคมีองค์แปด ในข้อใดข้อหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าเป็นสัมมาสมาธิ อันเป็นอริยะ นะ อันที่สองเวลาเราเข้าสมาธิ ฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร คือไม่เห็นสัจจะแห่งความเกิดขึ้นและความดับไป นะ ก็ไม่เป็นสมาธิอันเป็นอริยะ นะก็เป็นสมาธิ ธรรมดาที่ ผู้ได้ก็เข้าไปยึดติดอีก นะ ก็เข้าไปยึดติด ไปเพลินไปตั้งสยบอยู่ในภายใน นะ ดังนั้นอริยสมาธิก็ต้องทราบ ว่าเมื่อ เมื่อได้ฌานหนึ่งสองสามสี่แล้วหรือ อรูปสัญญาคืออากาสานัญจายตนะไปจนถึงเนวสัญญาเนี่ยนะ เราจะต้องทำอย่างไรต่อไป ซึ่งพระองค์ก็จะอธิบายว่า เรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้าง อากาสานัญจายตนะบ้างวิญญาณัญจายตนะบ้างอากินจัญญายตนะบ้าง เนวสัญญานาสัญญายตนะบ้างสัญญาเวทิตนิโรธ พระองค์ไล่สมาธิทุกระดับเลย บอกว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยสมาธิเนี่ย แต่ละขั้นเนี่ย พอตรัสทั้งหมดแล้วพระองค์ก็บอกว่าเราอาศัยเหตุผลอะไรกล่าวเล่า พระองค์ก็เริ่มบอกเหตุผลทีละข้อ เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวก <coughs> พอเข้าถึงปฐมฌาน เธอนั้นเนี่ย ตามเห็น นะซึ่งรูป โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน ไล่ไป เห็นในลักษณะอย่างเนี้ย นะสิบเอ็ดอาการของการเห็นซึ่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไล่แต่ละตัว ก็สามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ อันนี้ก็คือลักษณะของสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ แต่นั้นสมาธิถ้าเราทำแล้วไม่เข้ากรอบนี้คือไม่เห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สมาธินั้นก็ยังไม่นำพาให้เราหลุดพ้นได้ เราก็ยังต้องต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ สมมุติว่าโยมได้ปฐมฌาน แต่โยมไม่เห็นการเกิดดับ ตายไปโยมทำจนชำนาญเลยปฐมฌาน เมื่อกระทำกาละ วิญญาณังปฏิทิตังในปฐมฌาน ซึ่งเป็น มัชฌิมายะธาตุยาเป็นธาตุปานกลาง เราก็จะได้อัตภาพคือพรหมกายิกานังเทวานัง อ่าเราก็ไป เป็นพรหมกายิกาอาศัยอยู่ในเทวดาชั้นนั้นอยู่ตลอดหนึ่งกัป พอตายจากพรหมกายิกา เทวดาทั้งหมด ที่จุติคือตายไป ไปสู่ที่ไหนต่อ พระองค์ก็เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาบอกว่าดินที่ติดปลายเล็บพระองค์กับดินในมหาปฐพี อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกก็บอกมหาปฐพีมากกว่า นี่คือการเปรียบเทียบคำว่าน้อยกับคำว่ามาก พระองค์ก็บอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย คือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ นะ ตอนเป็นมนุษย์เราได้ฌานหนึ่ง ตายไปปุ๊บ เราไปเป็นพรหมกายิกาเพราะเราทำฌานหนึ่งชำนาญ อยู่ในพรหมกายิกาหนึ่งกับตายจากพรหมกายิกา เทวดาพรหมกายิกาเท่าดินมหาปฐพีก็ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ก็ยังต้องแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่จบอีก แล้วเวลาลงสามคติข้างล่างแล้วเนี่ย สามคติข้างล่างที่ตายเนี่ย ปริมาณเท่าดินมหาปฐพี จะเกิดซ้ำ จะเกิดซ้ำในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัย มีปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะหลุดขึ้นมาเป็นมนุษย์หรือหลุดไปเป็นเทวดาต่อ ดังนั้นนี่ก็คือ อริยสัมมาสมาธิอริยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องรู้ นะว่าสมาธิแบบไหนที่จะหลุดพ้นได้ ไม่ให้เราต้องแล่นไปท่องเที่ยวไป ศีลอันเป็นอริยะแล้วนะ สมาธิอันเป็นอริยะ ต่อไปก็คือ อริยปัญญา เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยปัญญา คนในโลกนี้ก็บัญญัติปัญญากันเยอะแยะเลย เวลาเราเรียนหนังสือทั้งโลกเราก็ จะบอกว่าต้องมีปัญญานะคือไปอ่านหนังสือมากๆไปทำอย่างนั้นไปทำอย่างนี้นะ แต่เขาไม่ได้สอนให้เราไปทำจิตให้ตั้งมั่น ไม่ได้สอนให้เราเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ไม่ได้สอนให้เราละนิวรณ์ห้า อันเป็นอกุศลเครื่องทำให้ทุปัญญาปัญญาสามปัญญาไม่ดี นะ ดังนั้นอริยปัญญาเนี่ยก็คือทำยังไง อริยปัญญา เราก็จะต้อง เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ต้องรู้ว่าพระศาสดาบัญญัติเรื่องของปัญญาสองอย่างคืออะไร ละนิวรณ์ห้าสองเห็นอริยสัจสี่ เห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป อันนี้คือปัญญา นะ และเป็นปัญญาอันเป็นอริยะ หรือเรียกอย่างว่านิพเพธิกปัญญา ปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส ปัญญาที่จะหลุดพ้นหยุดการท่องเที่ยวในสังสารวัฏต้องการแค่นี้ เอาตรงนี้ไปใช้ตรงสมาธิ เราจะได้สมาธิอะไรก็ตาม ต้องมีตรงนี้เข้าไป ซึ่งปัญญาตรงนี้จะถูกเรียกอย่างว่าวิปัสสนา ตัวสมาธิถูกเรียกอย่างว่าสมถะ พระองค์จึงบอกว่ากิจสองอย่างที่เธอพึงกระทำคือสมถะกับวิปัสสนา สมถะทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกว่าจิตจักเจริญ จิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไร นะ จักละราคะได้ ละราคะได้แล้วได้ประโยชน์อะไร จักได้เจโตวิมุตติ นะ วิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าปัญญาจักเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไร จักละอวิชชาได้ ละอวิชชาได้แล้วได้ประโยชน์อะไร จัก ทำให้แจ้งซึ่งปัญญาวิมุตตินะ เพราะฉะนั้น คนได้ปัญญาวิมุตติก็มาจากตรงนี้คนได้เจโตวิมุตติก็มาจากตรงนี้ ดังนั้นกิจสองอย่างที่เรากระทำก็คือสมถะกับวิปัสสนา แค่นั้นทำสมาธิจิตตั้งมั่นวิปัสสนาเห็นเกิดดับจบพอแล้ว สมถะวิปัสสนาเป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด แปดข้อ ถ้าโยมจำไม่หมดโยมก็จำสองอย่าง สมถะวิปัสสนา แค่นั้น สมถะแปลว่า สงบสำรวมสังวร นะสงบ ใจมันฟุ้งไปในสี่ธาตุฟุ้งไปในรูปเวทนาสัญญาสังขาร เดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเดี๋ยวไป คิดเรื่องกาย นี่คือความฟุ้ง นะ มันฟุ้งไปฟุ้งมาอย่างเงี้ย ฟุ้งไปในสี่ที่เนี่ยสี่ที่เนี่ยเรียกว่า จัตตโสวิญญาณัตถิติโย ที่ตั้งวิญญาณสี่ พระองค์ก็ให้มาตั้งในที่ที่เดียว คือตั้งในรูป พอตั้งในรูปปุ๊บเนี่ยเวลามันจะไปคิดไปนึกเรื่องอะไรก็ตาม ไปรับรู้เรื่องใหม่ ใดๆที่ไม่ใช่รูป คือลมหายใจ ให้โยมรีบทิ้งอารมณ์นั้น แล้วกลับมารู้ลมหายใจ จบแล้วแค่นี้ หลักการไม่มีอะไร เพื่อให้ <coughs> วิญญาณที่มันไปตั้งในสี่ที่เนี่ย <coughs> มันเหลือน้อยที่สุดคือตั้งที่เดียว <coughs> วิญญาณไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นภพ เป็นที่ตั้งวิญญาณ ให้เหลือภพน้อยที่สุด แล้วภพสุดท้าย เราก็จะละได้ง่าย เมื่อภพสุดท้ายไม่มี พระองค์ก็บอกอมตะธาตุได้อมตะธาตุ นะ ขณะที่เราอยู่กับภพภพเดียวตรงนี้ เรากำลังเพียรเผากิเลส เผาอะไร เผาภวะตัณหา ภวะคือภพตัณหาคือความอยากความอยากในการสร้างภพอยากไปได้ภพใหม่ ไม่พอใจร่างกายตรงนี้ อยากไปคิดไปนึก ไปปรุงไปแต่งนะ นี่คือภวะตัณหา หรือเรียกอย่างว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะคือภพปฏิลาภาแปลว่าการได้สัญโยชนานิ แปลว่าเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก เวลาเราได้ภพใหม่คือไปคิดเรื่องใหม่ มันก็จะผูกเราให้คิดต่อไปคิดต่อไป คิดตามนะว่าสิ่งนี้มีในเราหรือเปล่า นะมีใช่ไหม มีไหมมีในทุกคนไหมอ่ะใช่ไหม พระพุทธเจ้ากำลังอธิบายสิ่งที่พวกเรามี พวกเราเป็นอยู่ แล้วก็ทำความเข้าใจเมื่อรู้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจว่านี้มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ มันไม่ใช่ตัวเราของเรา การปล่อยวางจะเกิดขึ้นได้ นะ ดังนั้นถ้าโยมไม่เข้าใจตรงนี้โยมก็จะเกิดตายเกิดตายไปกับ ธรรมชาติเหล่านี้ เดี๋ยวก็ไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นเทวดากลับมาเป็นมนุษย์ไปเป็นสัตว์นรกไป หาที่จบไม่ได้และเวลาโยมเกิดใหม่โยมทุกข์ไหม ก็ทุกข์เพราะโยมต้องเจอความแก่และความตาย ไม่ว่าโยมจะ ทำบุญกุศลอะไรแล้วไปเกิดในที่ไหนโอเคทำบุญเยอะไปเกิดที่ดีที่ดีมีตายไหมมี นะ มีที่ดีที่ไหนไม่มีตายถ้าที่ดีนั้นมีการเกิด ไม่มี เทวดากี่ชั้นก็ตายหมด นี่คือปัญหาที่ เราไม่ทราบแต่พระพุทธเจ้าทราบ ท่านจึงบอกว่าภพไหนก็ตามที่คุณไปเกิดไม่ดีหมดเลย นะ เพราะทุกภพ มีแก่เจ็บตาย พระองค์จึงบอกการได้ภพเนี่ยแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด นะ มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ท่านจึงให้เห็นความทุกข์นะทุกขสัจโยมต้องเห็นเยอะๆเห็นทุกข์เยอะๆในชีวิตเนี่ย ถ้าเห็นทุกข์ไม่เยอะมันจะปล่อยวางทุกข์ไม่ได้ ก็เลยให้เห็นทุกข์ไง และทุกข์คืออะไรที่ให้เข้าไปเห็น ความแปรเปลี่ยนความดับ นั่นแหละคือทุกข์ ใครได้อะไรมาแล้วไม่อยากให้สิ่งนั้นแปรเปลี่ยนหรอก โยมได้อะไรมาก็อยากได้สิ่งนั้นให้มันคงทนถาวรใช่ไหม ให้มันสวยถาวรอร่อยถาวรกลิ่นหอมถาวรแต่ก็เสื่อม ไม่มีอะไรอยู่ถาวร อันนี้แหละคือปัญญาที่โยมต้องเห็น ถ้าไม่มีปัญญาตรงนี้หลุดพ้นไม่ได้โยมก็จมอยู่กับกองทุกข์ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม อ่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องเห็นนี่คือปัญญา ดังนั้นประโยชน์ในการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ คือประเด็นนี้ สูงสุด อริยปัญญาก็เข้ามาสู่อริยปัญญา ปัญญาอันเป็นอริยะ แล้วก็เข้ามาสู่ข้อที่สี่คืออริยวิมุตติ เห็นไหมว่าคำว่าวิมุตติเนี่ย เป็นคำกลางๆนะ ถ้าไม่ใช่วิมุตติอันเป็นอริยะเนี่ยก็คือหลุดพ้นผิดเหมือนกัน ที่พระองค์เรียกว่ามิจฉาวิมุตติ ไอ้คนนี้ก็ทำไปนึกว่าหลุดพ้นละหลุดพ้นผิดนะ แต่นั้นหลุดพ้นถูกเป็นอย่างไรพระองค์ก็มีเกณฑ์ให้ตรวจสอบไงว่า ไอ้ที่ว่าเราหลุดพ้นเนี่ย เราหลุดพ้นได้จริงไหม สิ่งนี้ยังทำอยู่ไหมเช่นบางคนบอกหลุดพ้นแต่ยังทำมิจฉาอาชีวะอยู่ พระองค์ก็บอกว่า อันเนี้ยยัง นะ เพราะอริยบุคคล ไม่ทำแล้วซึ่ง มิจฉาอาชีวะตรงนี้ ต้องมีความเพียรความพยายามเพื่อจะละมิจฉาอาชีวะ ละมิจฉาทิฏฐิละมิจฉาสังกัปปะละมิจฉาวาจา ละมิจฉากัมมันตะละมิจฉาอาชีวะละมิจฉาวายามะละมิจฉาสติละมิจฉาสมาธิเขาต้องมีความเพียรมีกำลังตรงนี้ ไม่ใช่ไม่มีกำลัง นะ ดังนั้นเครื่องวัดในความเป็นอริยะพระผู้มีพระภาคก็ทรงบัญญัติเอาไว้ ชัดเจน ดังนั้นถ้าเราไม่ใช้คำพระศาสดา มันก็ไม่มีมาตรฐานชัดเจนที่จะวัดว่าเอ๊ะใครเป็นอริยะ และเราทุกคนต้องการเป็นอริยะเพราะเราต้องการหลุดพ้น เราก็จะไม่สามารถตรวจสอบตัวเราเองได้ว่า ตัวเราเองเนี่ย มีคุณธรรมมันเป็นอริยะหรือยัง เพราะคำว่าอริยะ หรือการหลุดพ้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคก็เป็นคนบัญญัติ ดังนั้นก็ต้องถามพระองค์ว่า เออตกลงความเป็นอริยะหรือการหลุดพ้นเนี่ยมันหลุดยังไง มีคุณสมบัติยังไง ต้องมีเกณฑ์วัดสอบยังไง นะดังนั้นถ้าเราไม่รู้เกณฑ์เหล่านี้เลยเนี่ย เราจะเอาอะไรมาตรวจก็นั่งคิดปรุงแต่งไปเองใช่ไหมอ่านั่นนะ <coughs> ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าการที่ เราทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้ซึ่งอริยศีลอริยสมาธิ อริยปัญญา อริยวิมุตติ เราและเธอทั้งหลายจึง ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏเนี่ยตลอดกาลยาวนาน ก็หาที่จบไม่ได้ นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเราเรียกว่าผู้ตกไปจากธรรมวินัยนี้ คนที่ตกไปจากธรรมวินัยนี้เพราะไม่รู้ธรรมสี่ประการคือ อริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา อริยวิมุตติ สี่ข้อนี้ก็สำคัญนะ สี่ข้อนี้ก็เลยเหมือนอริยสัจสี่เลย เป็นเหตุให้เราต้อง ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นี่เขาก็ใช้ทั้งสองสำนวนใช้ศีลที่เป็นอริยะก็ได้สมาธิที่เป็นอริยะปัญญาที่เป็นอริยะหรือวิมุตติที่เป็นอริยะ บุคคลผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลเราเรียกว่าผู้ตกไปจากธรรมวินัยนี้ ผู้ไม่ตกไปจากธรรมวินัยนี้เป็นไฉน พระองค์ก็ตรัสตรงกันข้ามนะ ดังนั้นผู้ที่รู้ อริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาอริยวิมุตติเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ตกไปจากธรรมวินัยนี้